Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิษณุแนะ ปมนายก 8 ปี ประชาชน สส สว สามารถยื่นกกต.เพื่อส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ 4 สิงหาคม 2565 นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ครบ 8 ปี ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หากใครสงสัยสามารถยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้หรือไม่ ว่าใครก็ตามควรไปยื่นต่อกกต.แล้วให้กกต.เป็นผู้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 170 เขียนไว้ โดยมาตราดังกล่าวได้นำเอามาตรา 82 มาใช้โดยอนุโลม คือเป็นเรื่องที่สสสงสัยว่าสสด้วยกันขาดความเป็นสสหรือไม่ หรือสวสงสัยความเป็นสวของเพื่อนสวด้วยกัน แต่ไม่มีกรณีนายกรัฐมนตรีที่ไปเขียนไว้ในมาตรา 170 ให้นำมาใช้โดยอนุโลม กรณีนี้ถ้าประชาชนสงสัยให้ไปยื่นกกต.ส่วนสส สว จะยื่นต่อใครยังเป็นปัญหาอยู่บ้าง แต่ทางที่ดีที่สุดไปที่กกต.ให้เป็นที่รวม ซึ่งวรรคท้ายของมาตรา 170 ระบุให้กกต.มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเรื่องนี้ โดยวิธีการคือ สสหรือสว เข้าชื่อส่งต่อให้ประธานสภาเพื่อส่งไปที่กกต.เช่นเดียวกับฝ่ายค้าน ถ้าจะยื่นก็ควรไปที่กกต.เมื่อถามว่าฝ่ายค้านต้องยื่นต่อกกต.ได้เลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าควรเป็นอย่างนั้น เมื่อถามว่าไม่สามารถยื่นโดยตรงได้ต้องผ่านกกต.ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าจริงๆก็ได้ แต่จะมีปัญหาว่าเข้าชื่อกันเท่าไหร่ ดังนั้นให้ไปที่กกต.โดยกกต.จะเป็นผู้ยื่นให้ แต่เรื่องนี้ถ้าไม่มีใครสงสัย กกต.ก็สามารถที่จะสงสัยได้ อีกประมาณ 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ ประเด็นการนับระยะเวลาดำรงตำแหน่งนายกครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเป็นที่กล่าวขวัญกันมากขึ้น เพราะมีเส้นตายเส้นแรกที่ขีดเอาไว้ คือ 23 สิงหาคม 2565 คือวันครบ 8 ปี แน่นอนว่าเครือข่ายผู้มีอำนาจจะตีความการนับเวลา 8 ปีที่พลเอกประยุทธ์ไปอีกแบบ เช่นตีความจากวันรัฐธรรมนูญ 2560 เริ่มประกาศใช้ 6 เมษายน 2560 เท่ากับครบ 8 ปี ปี 2568 หรือตีความจากการเป็นนายกครั้งที่ 2 เพราะเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 คือเมื่อได้รับโปรดเกล้าเมื่อ 9 มิถุนายน 2562 แนวนี้คืออยู่ยาวไปถึง 2570 แต่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์ตีความไปอย่าง ขณะที่ฝ่ายอื่นก็มีวันเวลาอีกอย่าง คือนับจากการเริ่มเป็นนายกครั้งแรกตามที่ได้รับโปรดเกล้าเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 นับแล้วจะครบในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ ปัญหาก็คือมีการจุดประเด็นขึ้นมาแล้วว่าเส้นตายคืออีก2สัปดาห์หน้า ดังนั้นต้องจับตากันให้ดี จะมีการเคลื่อนไหวร้อนแรงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ อย่างน้อยก็มีการเข้าชื่อของ 99 ปัญญาชนที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ยอมลาออกก่อนถึงเดดไลน์ดังกล่าวปูทางออกมาแล้ว ทั้งนี้กลุ่มที่เข้าชื่อให้เหตุผลว่าการยอมเสียสละลาออกจะช่วยลดเงื่อนไขความขัดแย้งรุนแรงในประเด็นนี้ได้ แถมระบุด้วยว่าถ้าหากพลเอกประยุทธ์ยังต่ออายุออกไปอีกจะเข้าข่ายการตีความรัฐธรรมนูญเพื่อเข้าข้างตัวเอง ซึ่งเป็นชนวนให้บานปลายได้ ต้องยอมรับว่าประเด็นครบ 8 ปีนายกกำลังเป็นที่กล่าวขวัญกันมากในทุกแวดวงเวลานี้ ส่วนหนึ่งเพราะปัญหาเศรษฐกิจที่ทรุดหนัก ข้าวของราคาแพง น้ำมันแพง ปากท้องประชาชนยากลำบาก เมื่อมองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์คือนักการทหารไม่เหมาะสมกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องอาศัยผู้นำที่มากวิสัยทัศน์และทันโลก ดังนั้นคนที่เบื่อรัฐบาลชุดนี้เริ่มมีลุ้นว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่สำหรับปม 8 ปีนายก ที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเด็นการนับเวลาดำรงตำแหน่งนายกอีกประการ คือแง่ของความร้อนแรงของสังคม โดยถ้าหากตีความออกแบบที่ทำให้เกิดข้อสรุปทำนองว่าไม่มีใครทำอะไรพลเอกประยุทธ์ได้ จะยื่นอะไร ร้องอะไร ลงเอยที่พลเอกประยุทธ์ผ่านตลอด ไม่มีใครเอาผิดได้ จะเกิดการสั่งสมด้านอารมณ์ความรู้สึกในหมู่ของประชาชน ตอนนี้เริ่มพูดกันไปทั่วแล้ว ร้องไปก็เท่านั้น เพราะพลเอกประยุทธ์คงได้เป็นนายกต่อไปอีก อาจถึงปี 2568 หรือ 2570 ก็เป็นได้ สถานการณ์เบื้องหน้าจากกรณี 8 ปีนายก ดูแล้วน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ